โบราณสถานเจดีย์หมายเลข สิบสาม ตั้งอยู่ในเขตตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยอยู่นอกคูเมืองโบราณอู่ทอง ด้านทิศตะวันตก ห่างประมาณ สองร้อย เมตร เจดีย์หมายเลข สิบสาม ก่อด้วยอิฐสอปูน แผนผังเป็นฐานแปดเหลี่ยม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบสองจุดห้าศูนย์ เมตร ที่บริเวณแต่ละด้านทำเป็นกระเปาะยื่นยกเก็จที่ส่วนของกึ่งกลางและที่มุมทุกมุม ทำให้มีลักษณะคล้ายช่องเว้าเข้าไปด้านละสองช่อง อย่างไรก็ตามส่วนบนขององค์เจดีย์พังทลายไปหมด จึงไม่สามารถสันนิษฐานรูปทรงที่แน่ชัดได้ กรมศิลปากรเคยดำเนินการขุดแต่งและบูรณะเจดีย์หมายเลข สิบสาม นี้มาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก โดยในครั้งนั้นพบโบราณวัตถุสำคัญได้แก่ พระพุทธรูปสำริดปางประธานเทศนาสององค์ พระพุทธรูปปางแสดงธรรมสององค์ สิงห์สำริดขนาดเล็กเป็นต้น ปัจจุบันเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทอง เมื่อพิจารณาจากรูปแบบสถาปัตยกรรมและโบราณวัตถุที่พบ สันนิษฐานว่าโบราณสถานแห่งนี้คงสร้างขึ้นในสมัยทวารวดี ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบหก สำนักศิลปากรที่สองสุพรรณบุรี ดำเนินการบูรณะเจดีย์องค์นี้อีกครั้งหนึ่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยเป็นการบูรณะเสริมความมั่นคงตามรูปแบบเดิมของโบราณสถาน รูปลักษณ์สันนิษฐานเจดีย์หมายเลข สิบสาม แผนผังของเจดีย์ เจดีย์หมายเลข สิบสาม ฐานแปดเหลี่ยม ยกกระเปาะฐานทั้งสองตั้งซ้อนลดหลั่นขึ้นไปตามอย่างที่เหลืออยู่ เหนือขึ้นไปจึงเป็นประเด็นสันนิษฐาน ในการศึกษาข้อมูลเพื่อจัดทำรูปลักษณ์สันนิษฐานครั้งใหม่นี้ได้เพิ่มส่วนที่ขาดหายเหนือฐานแปดเหลี่ยมยกกระเปาะตั้งเป็นเรือนธาตุมีจระนำตามช่องประดิษฐานพระพุทธรูปในพระอิริยาบถประทับยืนเหนือขึ้นไปเป็นชั้นซ้อนเพื่อให้ได้เส้นนอกที่ต่อเนื่องยิ่งขึ้นและเพิ่มฐานแปดเหลี่ยมซ้อนลดหลั่นสองชั้นรองรับทรงระฆังต่อยอดทรงกรวยด้วยชิ้นส่วนต่างๆตามที่ได้จากการขุดแต่งดังได้อ้างถึงมาก่อนหน้านี้ กรมศิลปากรขุดแต่งโบราณสถานหมายเลข สิบสาม เมืองโบราณอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ซึ่งเป็นเจดีย์พบโบราณวัตถุสำคัญได้แก่ พระพุทธรูปศิลาปางแสดงธรรม ศิลปทวารวดี พุทธศตวรรษที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ปีมาแล้ว พระพุทธรูปสำริดปางแสดงธรรม ศิลปทวารวดี พุทธศตวรรษที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย ปีมาแล้ว ยอดเจดีย์จำลองสำริด ศิลปทวารวดี พุทธศตวรรษที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ปีมาแล้ว สิงห์สำริด ศิลปทวารวดี พุทธศตวรรษที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ปีมาแล้ว ซึ่งทั้งหมดนี้ปัจจุบันอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทอง สุพรรณบุรี